สเปคกันก่อนเลย สวัสดีกับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคนเป็นและคนที่ยังไม่ตายทุกท่านนะครับผมวันนี้มาแปลกนิดนึงกับยานพาหนะที่เรียกได้ว่าตามกระแสสุดๆเลย รถไฟฟ้านั่นเองนะครับผม แรงเอาเรื่องเรามาพูดกันถึงรถไฟฟ้ากันดีกว่าช่วงนี้เห็นหลายๆคนนะครับผมที่เราใช้รถใช้ถนนแล้วก็น้ำมันมันแพงใช่ไหมผมขอนำเสนอเลยครับรถจักรยานไฟฟ้า3ล้อไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่หรือผู้หญิงผู้ชายขี่ได้หมดนะครับผม สุดยอดเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสเปคของรถคันนี้นะครับผมเป็นรถไฟฟ้า3ล้อล้อนี่น่าจะรู้สึกว่า12หรือ10นิ้วนี่แหละผมไม่มั่นใจแต่ที่เราอยากจะมาขิงก็คือคันนี้สามารถนั่งได้2คนและคันนี้มีมอเตอร์ถึง500วัตต์สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงเท่าไหร่ทาย40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเว้ยคันนี้เอ้ยทำไปเล่นไปมาดูที่หน้าปัดที่มาแน่หน้าปัดก็จะเป็นแบบหน้าปัด full digital แบบ LCD นะครับผมก็จะบอกอะไรบ้างอ่ะมีบอกเรื่องของพลังงานที่เหลือก็คือแบตเตอรี่ มีเรื่องของทริปนี่มีการจับทริปได้ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของความเร็วและยังมีไฟหน้าที่ใช้ในตอนกลางคืน สวยอ่ะ ตอนกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้อ่ะแล้วดูผมนั่ง ผมที่สูง173 เซนติเมตรนะครับผมแล้วนั่งคู่กับรถคันนี้ เบรกหนึบเราใจจริงบอกเลยนะฮะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าหากว่าคนที่อยากจะซื้อมาไว้ใช้ในช่วงของ น้ำมันแพงแบบนี้นะครับผมตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะโอ้30-40 บาทใช้รถไฟฟ้าก็ถูกกว่ามากๆคันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็ราคาแถวร้านคุณเท่าไหร่แต่ว่ารวมๆแล้วมันจะอยู่ประมาณ
คันนี้ราคาเท่าไหร่
20,000 บวกลบนิดหน่อย 2-3 พันประมาณนั้นกับรถไฟฟ้าที่นั่งได้2คนแบบนี้ แล้วก็วิ่งแรงแบบนี้
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
โหเบรกดีมากเลยวะ <laughs> ไปหาจับจองซื้อกันได้นะครับผมประมาณ 20,000 บาทก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ว่าบอกว่าก่อนว่ามันขึ้นถนนใหญ่อะไรเงี้ยถ้าตำรวจโบกก็บอกเขาดีๆเพราะมันจดทะเบียนไม่ได้แต่มันเป็น3ล้อสำหรับคนแก่ที่แบบขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่แข็งแล้วอ่ะผมว่าแนะนำเลยนะวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีสาระหรือมันจะไม่มีสาระหรือคุณดูแล้วคุณได้อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย